ครั้งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นเนื้อรุรุ เนื้อป่าผู้มีขนสีทองงดงาม เนื้อรุรุเป็นสัตว์ผู้มีเมตตา ไม่เบียดเบียนใคร และมักช่วยเหลือสัตว์อื่นๆ วันหนึ่ง เขาช่วยชายคนหนึ่งที่กำลังจะจมน้ำให้รอดชีวิต ชายผู้นั้นตัวสั่นด้วยความหนาวและความกลัว เนื้อรุรุจึงกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า อย่ากลัวเลย มนุษย์ผู้ทุกข์ ข้าช่วยเจ้าเพราะใจเมตตา จงอย่าบอกผู้ใดถึงที่อยู่ของข้า เพราะพรานอาจมาฆ่าข้าได้ ชายผู้นั้นสัญญาด้วยน้ำตา ว่าจะเก็บความลับไว้ชั่วชีวิต แต่ไม่นานความโลภก็เข้าครอบงำ เมื่อพระราชาออกประกาศหาตัว เนื้อทองผู้วิเศษ โดยให้รางวัลใหญ่แก่ผู้ชี้ทาง ชายผู้นั้นจึงไปแจ้งต่อราชา นำพรานมาสู่ริมแม่น้ำที่เนื้อรุรุอาศัยอยู่ เมื่อเนื้อรุรุเห็นพรานและพระราชามาถึง แทนที่จะหนี เขากลับเดินออกมาด้วยความสงบ เงยหน้ากล่าวด้วยเสียงอันนุ่มนวลว่า ข้าไม่เสียใจที่ต้องตาย แต่เสียใจที่มนุษย์ลืมบุญคุณ ความโลภได้ทำลายเกียรติแห่งใจเจ้ามากกว่าที่ลูกศรใดจะทำลายชีวิตข้า คำพูดนั้นสะเทือนใจพระราชาอย่างลึกซึ้ง พระองค์จึงละอาวุธ ทรงกราบเนื้อรุรุด้วยความสำนึก และตรัสว่า ท่านคือสัตว์ผู้มีธรรม ข้าไม่ควรพรากชีวิตท่าน ในขณะนั้นเอง แผ่นดินสั่นสะเทือน เสียงของเทพเจ้าดังขึ้นจากท้องฟ้า ผู้มีเมตตาย่อมรุ่งเรือง ส่วนผู้ทรยศย่อมเสื่อมสูญ แล้วชายผู้ทรยศก็ล้มลงตรงนั้นเอง ร่างดับสิ้นด้วยผลแห่งกรรม ส่วนเนื้อรุรุได้รับการยกย่องว่าเป็นสัตว์ผู้มีธรรม